Dime ขายหุ้นเมกาต้องรอกี่วันเงินถึงเข้ายอดที่ถอนได้นะครับสำหรับใครที่ซื้อขายหุ้นในแอป Dime ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับการซื้อขายหุ้น ในเวลาทำการก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ ช่วงสองทุ่มครึ่งถึงตีสามช่วงนี้นะครับ ถ้าเราขายหุ้นวันจันทร์ช่วงตลาดเปิดก็คือสองทุ่มครึ่งถึงตีสาม เงินก็จะเข้ายอดที่ถอนได้ตรงบัญชี Dime ยู เอส ดี วันอังคารเวลาบ่ายสามครับปกติเนี่ยแต่ก่อนถ้าเราขายหุ้นแล้ววันต่อไปเงินก็จะเข้าตอนบ่ายสองแต่ตอนนี้ Dime อัปเดตก็คือ เงินจะเข้าบัญชียอดที่ถอนได้สกุลเงินดอลลาร์ หนึ่งวันทำการในช่วง บ่ายสามนะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะบ่ายสองสำหรับใครที่ต้องการเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ Dime เพื่อซื้อขายหุ้นอเมริกาได้ที่ขั้นต่ำห้าสิบบาทต่อครั้ง ก็คลิกเปิดพอร์ตได้ที่คำอธิบายคลิปที่เขียนคำว่าเปิดพอร์ตใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้าว่างๆเดี๋ยวมาตอบส่วนอันไหนที่ไม่ได้ตอบก็ไม่รู้อ่ะไปแหละ